สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามภาษาคนลาวมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งผู้สาวพี่น้อง มาเลาะเบิ่งสาวๆเที่ยวงานพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่ง
โอ้คนเยอะแยะเลย
มามาเที่ยวงานวัดโขงพี่น้องวัดโขงจังหวัดราชบุรีพี่น้อง วันลอยกระทงเดี๋ยวพาพี่น้องละนางเลาะเบิ่งสาวๆเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลย ไปย่างเลาะแล้วบาดนี้ จุดคัดกรอง ไป ของกินมากมายเลย มีแต่ลำวงครับปีนี้บ่มีโคโยตี้คือเก่า
แล้วมองดูความของใครดันมันเมื่อยามเดือนท้อมันจะห่วงนา นับคนมองเราเสียเราเท่ากันแม่คนนี้ ป่า ดอนสิงมันคงสักบอนวิงวอนไม่หวังดี ดากแดกกางเกงเข้าไปแล้ว มันจะเข้าร่องอยู่แล้วนิดเดียว เออดึงหน่อยดึงหน่อยเว้ยขยับวินนิดนึงขยับวินนิดนึงอ่า โอ้ โห กลับบ้านไปนอนไม่หลับแน่นะกู
เอาดาวทำได้ตั๊กแตนกูก็ทำได้เว้ย
โอเคขอบคุณสาวสวยนะครับพักเบรกเลยนะครับตอนนี้ พระพิรุณทำการโปรยปลายนะครับฝนลงนะครับผม ป่าเอ็มป่าเอ็มป่าเอ็มใจเย็นครับป่าเอ็มครับ เฮ้ย ทำไมไม่เรียกอีโดรถตะโป้นลงไปวะ
อ้าว ช่างอิมกูเล่นซะแล้ว ไหนพี่อิมอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้ที่ว่ายืนใกล้ๆเนี่ยไม่ใช่อะไรนะพี่เอ๋ ซูมดูก่อนตรงไหนเนียนนู้นเดี๋ยวดูก่อนตรงไหน
ก็บอกแล้วว่ามันตกดินจะมากินนี้ เราจะจบเพลงนี้นะครับเราจะพักเบรกกันช่วงที่สองนะฮะ และให้น้องๆเราโคโยตี้ของเราพัก สิบนะครับ สิบเก้าแปด
แม่งไอ้แก้วเหล้าแม่งไม่ได้กินไก่นะ เดี๋ยวจะเพลงนี้พักเบรกนะครับสาวสวยนะครับ
ท่าโปรดท่าโปรด มันเข้าลึกท่านี้มันเข้าลึกเชื่อผม
ดาวดาว ดาวดาว ดากแดกกางเกงเข้าไปแล้ว มันจะเข้าร่องอยู่แล้วนิดเดียว เออดึงหน่อยดึงหน่อยเว้ยขยับวินนิดนึงขยับวินนิดนึงอ่า โอ้ โห กลับบ้านไปนอนไม่หลับแน่นะกู
เอาดาวทำได้ตั๊กแตนกูก็ทำได้เว้ย
ไปต่อ
โอเคขอบคุณสาวสวยนะครับพักเบรกเลยนะครับตอนนี้ พระพิรุณทำการโปรยปลายนะครับผลลงนะครับผม